ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีภาพปรากฏว่าที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับ มีคนจำนวนมากมานอนรอคิวเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องใช้คำว่านอนรอนะฮะเนื่องจากว่าตั้งแต่เที่ยงคืนพอวัดปิดปุ๊บเข้าไปด้านในไม่ได้ทางเจ้าหน้าที่ของทางวัดเห็นก็สงสารต้องเปิดประตูรั้วของวัดแล้วก็ให้เข้ามานอนด้านใน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับถามว่าทำไมต้องมากันตั้งแต่กลางดึกเอาจริงๆตามที่เราไปคุยเนี่ยบางคนมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำไป มาเข้าคิวเพื่อเช้าวันนี้จะได้รับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ภาพเหล่านี้มันสะท้อนอะไร มันหดหู่ใจเหลือเกิน
อืม
ต้องมานอนรอกันข้ามวันข้ามคืนเลยนะฮะคุณผู้ชม มีโอกาสได้ไปคุยบางส่วนนะเขาบอกว่าที่ต้องมานอนก็เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่มาจัดการเรื่องของระบบคิวนะฮะ
ครับ
ค่ะ
จะนั่งรอก็ไม่ไหวมันก็ง่วงเขาก็เลยตกลงกันว่าเอานอนเลยถ้าอย่างนั้นบางคนเอาเต็นท์มากางเลยแบบนี้เลยฮะลำบาก
ครับผม
ค่ะ
เหลือเกิน
คือบางคนเนี่ยเดินทางมาจากบางกะปินะฮะ มาสองครั้งแล้วนะครั้งแรกมาเนี่ยมาตั้งแต่ตีสี่แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้คิว
ครับ อืม
เพราะเขาจะจำกัดคิววันละได้ไม่กี่ร้อยคนนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นก็เลยต้องมาอีกเป็นครั้งที่สอง บางคนก็บอกครับว่าจะต้องใช้ผลตรวจเนี่ยไปยืนยันกับบริษัทก่อนจะเข้าทำงาน
อา ค่ะ
และบริษัทก็ไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายในการตรวจให้ ดังนั้นถ้าจะไปตรวจที่อื่น จ่ายตังค์หลายบาท
อืม
ค่ะ
มาตรวจที่นี่คือตรวจฟรี แต่ก็ต้องรอคิว เอาลองฟังดูฮะ
ขี่ไปมาสามที่แล้วไม่ได้คิวเลยอะครับ เมื่อวานก็มาที่นี่ตอนตีสี่ก็ไม่ได้คิวอะ ก็เลยต้องมาใหม่วันนี้มารอคิวตั้งแต่สามทุ่ม
รอบนี้เลยต้องมาสามทุ่มครับ เพราะเคยมาตีสี่แล้วไม่ได้คิว
โอ้โห
เนี่ยน่าสงสารจริงๆนะฮะ
อืม ทั้ง ๆ ที่จะเริ่มจองคิวกันก็ หกโมงเช้า แต่ก็ต้องมาก่อนไง ใช่ไหม เพราะกลัวจะไม่ได้ทางด้านนายเรืองศักดิ์
ครับ
กันทสัง อายุ สามสิบ ปี บอกว่ารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วค่ะว่าจะต้องมานอนรอคิวข้ามคืน ก็เลยเตรียมเสื่อแล้วก็เต็นท์มากางนอน นอกจากนี้ก็เอายากันยุงแล้วก็เจลแอลกอฮอล์มาด้วยค่ะ ส่วนอุปสรรคที่เขาเจอก็คือเรื่องของการบริหารจัดการคิวที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรค่ะ
ก็เนี่ยครับ <laughs> สภาพอากาศอะไรอย่างนี้ผมก็เอาเต็นท์อะไรมาเผื่อมัน มันผมดูข่าวมาเมื่อวานเขาก็มานอนกันแล้วผมก็เลยเตรียมเสื่อเตรียมอะไรมาครบเลย หมอนเหมือนครับยากันยุงแอลกอฮอล์ครับ ที่เรื่องการจัดการ คิวจัดการอะไรมันมันดูแบบ มั่วไปหมดเลยผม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 ก็เนี่ยต้องฟังตามกันต้องให้ข่าวตามกันให้ข่าวตามกันตลอดคือไม่ค่อยมีอะไรชัดเจนเท่าไหร่เลยครับพี่
ไม่ค่อยมีอะไรที่ชัดเจนนี่คือเสียงสะท้อนนะฮะคุณผู้ชมคือจุดนี้วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารที่บางเขนเนี่ยนะครับเขาตั้งเป็นจุดตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกแล้วก็ฟรีด้วยสำหรับประชาชนคนทั่วไปที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเริ่มมาตั้งแต่วันที่ห้าจะไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการเปิดบริการจริงๆคือแปดโมงเช้าจนสี่โมงเย็น คุณผู้ชมครับ เริ่มนับคิวกันตั้งแต่ หกโมงเช้า
ค่ะ
ครับ
หนึ่งวันรับจำนวนจำกัดก็คือ เก้าร้อย คนเท่านั้น ก็เลยเป็นที่มาคนทำไมต้องมานอนรอจอคิวกัน
ใช่
เพราะว่าคิวมันเต็ม
ค่ะ อืม
คนมันเยอะ ตั้งแต่กลางดึก
คือโรงพยาบาลเขาก็ไม่รับตรวจแล้วไงคะ ตอนนี้บ้านเราวัคซีนก็ไม่พอ
เออ
แล้วก็การเข้าถึงการตรวจคัดกรองยังยาก ก็เป็น อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำไมมันยังติดเชื้อสูงอยู่นะคะรายวัน
ใช่ครับผมก็เป็นข้อจำกัดที่หลายคนกำลังเผชิญแต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็บุคลากรการแพทย์หลายท่านก็ยังมีความหวังว่าจะ
ครับ
อืม
ต้องฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้นะฮะนี่คือบรรยากาศรอตรวจฟรีที่
ค่ะ
ครับ
วัดพระศรีย่านบางเขนส่วนเหตุการณ์ต่อไปอันนี้คือรอเตียงรักษาคุณผู้ชมครับล้นออกมานอกโรงพยาบาลเลยคือจุดเริ่มต้นเนี่ยในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพนี่เป็น
อ่า
Facebook ของคุณเติมตระกูลกมลวิสิทธิ์เป็นลูกของคุณชูวิทย์นะฮะโพสต์ภาพลงใน Facebook บอกว่าเห็นแล้วสะเทือนใจจริงๆไม่คิดนะว่าประเทศไทยจะมีภาพเหตุการณ์แบบนี้คือมีผู้ป่วยหลายคนนอนรอเตียงรักษาหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งไม่คิดไม่ฝันเลยและถ้าปล่อยไว้แบบนี้นานต่อต่อไปเนี่ยประเทศไทยอาจจะกลายเป็นอินเดียสองเร็วๆนี้ได้นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ Facebook นี้เผยแพร่ออกไปทีมข่าวของเราลงสำรวจรอบแรกตอนตีสี่ครับ
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวแถวโบเบ้กรุงเทพนี่คือสภาพเมื่อตอนประมาณสักช่วงตีสี่ฮะเห็นเตียงคนไข้หนึ่งเตียงนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลเอารั้วมากั้นทางเข้าออกไม่ให้รถผ่านเข้าไปได้เพื่อจัดพื้นที่สำหรับผู้ป่วยแบบนี้
อืม
ค่ะ
แหล่งข่าวคนหนึ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวช่องวันบอกว่าคนไข้เหล่านี้เนี่ยป่วยโควิดสาเหตุที่ต้องมานอนรอหน้าโรงพยาบาลเหตุผลก็เพราะว่าห้อง ไอ ซี ยู เต็มห้องอื่นๆก็เต็มเตียงก็เต็มถ้ามีผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลหรือมีผู้ป่วยเสียชีวิตคือมีคนออกอะฮะ
ครับ อืมอืม
ถึงจะเอาคนที่รออยู่แบบนี้
ค่ะ
เข็นเข้าไปแทนได้เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ทยอยนำผู้ป่วยเข้าไปด้านในแล้วบางส่วนจนเหลือเพียงแค่หนึ่งเตียงที่เราเห็นนี้แหละครับ
ครับ อ่า
เนี่ยฮะนี่คือบรรยากาศตอนที่เราไปสำรวจตอนประมาณสักช่วงตีสี่แล้วเราไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ ใช่ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
เราส่งทีมข่าวคุณเออนุศักดิ์ลงพื้นที่ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ยังเห็นอยู่ว่าด้านนอกเนี่ยมีผู้ป่วยนอนอยู่บนเตียงด้านนอกหนึ่งเตียงเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็จะมีถังออกซิเจนอยู่ด้านข้าง ยังคงสามารถพูดคุยโทรศัพท์ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็จะมีเตียงเหลืออีกประมาณ สามถึงสี่ เตียง รอบๆก็จะมีแผงเหล็กกั้นเอาไว้ ไม่ให้คนข้างนอกเนี่ยมองเห็น ใกล้กันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือเบื้องต้น เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ จากการสังเกตประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ไม่มีพยาบาลหรือว่าคุณหมอเข้าไปพูดคุยกับผู้ป่วยรายนี้แต่อย่างใด
ครับ
เรามีโอกาสได้สอบถามกับพนักงานคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นด่านหน้าของโรงพยาบาลเขาเปิดเผยว่า ณขณะนี้ตามโรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงเทพมหานครจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันหมดก็คือจะมีผู้ป่วยบางส่วนมานอนรออยู่ด้านนอกของตึก เพราะว่าข้างในเตียงมันเต็ม
ครับ
ถ้าข้างในเตียงว่างผู้ป่วยที่อยู่ด้านนอกถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปรักษาตัวด้านใน
ค่ะ
บางส่วนยอมรับเป็นผู้ที่มีความเสี่ยง กับผู้ที่ติดโควิด
อืม
บางส่วน เป็นผู้ป่วยที่ติดโควิดเลย
ครับ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมมันคือความจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยณตอนนี้ แต่เบื้องต้นเขาบอกก็จะมีการแยกสัตว์แยกส่วนนะฮะสมมุติเป็นผู้ป่วยที่ติดโควิดก็ไปอยู่อีกมุมหนึ่ง
ฮะ
ผู้ป่วยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโควิดก็อยู่อีกมุมหนึ่งลองฟังดูฮะ
ถ้าส่วนส่วนมากเลยถ้ารอผลเนี่ยก็ต้องอยู่ด้านนอกอากาศโล่งๆก็คืออากาศโล่งๆทีนี้ว่าคนข้างในมันเยอะเขาก็เลยไม่อยากให้มาปนเปื้อนไงเขาเลยอยากมาไว้ข้างนอก
อืม อ๋อ
ถ้าผลบวกหรือเป็นลบอะไรมันเป็นผลดีกับตัวเขา อ่าถ้าถ้าเขา
อ๋อ
ไม่เป็นอะไรก็ ขึ้นตึกไปนอนได้เลย ผลออกมาเขาเป็นปุ๊บมันจะเป็นความเสี่ยงของคนข้างบนใช่ไหม ต่อเจ้าหน้าที่เขาต้องไปกักตัวตามพวกนี้ก็ต้อง
แสดงว่าพอเป็นปุ๊บก็มีรถมารับเลย
อ่าพอเป็นปุ๊บพอเป็นปุ๊บเขาจะเขาจะถึงจะ รู้ว่าจะต้องเอาเขาไปไว้ตรงไหนถ้าเป็นนะ
เจ้าหน้าที่ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าผู้ป่วยที่นอนรออยู่ด้านนอกโรงพยาบาลไม่ใช่ผู้ป่วยที่ติดโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนะคะผู้ป่วยปกติก็มีเพียงแต่ว่าเตียงมันไม่พอค่ะอยากให้ชาวเน็ตเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยส่วนนโยบายหรือการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้คงต้องรอผู้บริหารโรงพยาบาลออกมาชี้แจงค่ะขณะที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ค่ะเขาเอาคลิปมาแชร์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะเป็นภาพในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านธนบุรีมีผู้ป่วยนอนรออยู่บนเตียงเข็นแบบนี้ค่ะจอดเรียงรายกันอยู่นอกอาคารแล้วก็มีพัดลมมาเปิดให้ผู้ป่วยพร้อมกับโพสต์ข้อความด้วยว่าวันที่ท้อแท้ขอให้กำลังใจเราต้องสู้ต่อไปเท่าที่กำลังเรามีดูคลิปนี้แล้วต้องยอมรับว่าเราตัดสินใจพลาดเมื่อรัฐบาลเลือกเส้นทางผิดย่อมมีผลกระทบต่อคนไทยทุกคนนี่คือผลงานของผู้ที่เราเคยคิดว่าจะฝากความหวังไว้ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นภาพที่เราเห็นได้หลายที่เลยนะคะเรื่องของการรอเตียงเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายจริงๆค่ะ
ใช่ ครับเรายังคงต้องช่วยกันนะฮะเราสามารถช่วยกันได้ด้วยการป้องกันตัวเองให้ถึงที่สุดอย่างน้อยๆถ้าเราไม่ไปเพิ่มภาระให้คุณหมอและคุณพยาบาล
อืม ใช่
ตัวเลขมันก็จะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องสู้ๆนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านเลย
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ